สวีดัตดัดจริตสวัสดี วันนี้ผมมาเป็นคนหน้าตาดี แคสรายการนี้มาเลยครับ ส <laughs> วัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hd Pixel Gamer ครับกับผมในบาร์ Hd Pixel สุดหน้าตาดีนะที่ละเมอกันไปเองนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับมาเล่นเล่นกันเลยดีกว่า โอเค ทำไงให้มันใกล้ปากดีวะเนี่ย มาโอเคครับโดย map นี้ก็เป็น map Parkour นะครับกินถั่วนะครับอันนี้คือกลัว อุ้ยเพแล้วกลัวที่จะเล่นมันพากลัวไปด้วย map เนี้ยพากลัวโอ้ ไม่น่าเล่นเอานายหวัดดีอย่าเล่นมุกนี้ได้ยินอีกนะเอาขอโทษครับ ไปเราไปเล่นกันดีกว่าครับ พวกความไม่รีรอและรอรีนะครับเอาหัวชนปุ่มแมม <laughs> เลเวลหนึ่ง let's go โอ้โหโดดซ้ายโดดขวาโดดหน้าโดดหลังโดดพร้อมๆกันเฮ้ยลืมไปมันเป็น ใบไม้ครับใบไม้เวลาถูกเพสก๊อปเพสแล้วว่าครับ มันจะ หายไปทีละ ทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับเหมือนโดนจิกไปนะเหมือนโดนขโมย โอ้โหแต่ระดับผมนี่รอดได้อยู่แล้วนะครับหน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะครับค่อยๆโดดไปครับโอ้โหต้องเรียกว่ารักษาโมเมนตัมเราไว้นะครับเลนกลางเป็นที่สุดนะครับเลนกลางนี่ต้องเรียกว่าสุดยอดนะครับเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยก็ดี <laughs> รู้สึกค่อนข้างจะยากไปเอ๊ะไอ item ตรงกลางนี่มันคืออะไรวะเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวละเวละเวละเฮ้ยเวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โมเมนตัมพังโมเมนตัมพังอ๋อได้ละได้แล้วอึจุบ อือหือเกือบเกือบโมเมนตัมไม่พังละเฮ้ยเกือบไม่เกือบโมเมนตัมไม่มาเฮ้ยจุบอุ้ยโอ้โหไป Oh my goodness เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดไปหน่อยโมเมนตัมมันพังอันนี้เราโมเมนตัม center เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะเอาได้แล้วได้แล้ว เมื่อกี้เราไปช้าไปหน่อยครับที่ในการยืนของเราค่อนข้างน้อยครับ เอาง่ายๆคือที่สังคมน้อยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ยากยากมันหายไปทีละใบสองใบอ่ะ มันมีกี่เลเวลวะเนี่ย โมเมนตัมมาเว้ยไอ้น้อง คิดจะทำ map ให้พี่ยังเร็วไปสองปีเว้ยโอเคครับค่อยๆโดดนะครับเฮ้ยผมว่าค่อยๆโดดไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยว เวแล้วอ้า Oh my goodness running let's go โดดซ้ายโดดขวาผมก็รู้ว่าผมโคตรหน้าตาดีอ่ะ ขอโทษครับจะไม่เล่นมุกนี้อีกถ้ามันเกลียดมุกนี้ผมมากจนเล่นผมอย่างเงี้ย เฮ้ยจุ๊บ ไปครับไปด้านข้างครับด้านขวาด้านซ้ายนี่โคตรเล่นผมเลยเฮ้ยจุ๊บเวแล้ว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 อ๋อได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดูดีได้อือโมเมนตัมมา ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆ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 เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอ้ายติดรั้ว เมื่อกี้เกือบได้แล้วผมติดรั้ว รั้วอะไรรั้วแห่งความรักไม่ใช่แหละ รั้วแห่งความเกย์หรือเปล่าอาจจะมีคนถามงี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ใจเย็นๆนะครับ ผมออกจะชายแท้ แต่ดูแน่ๆก็คงอาจไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่คงไม่ใช่ ปฏิเสธคือปฏิเสธก็คือใช่ มันก็ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ แต่มันก็ใช่แต่ไม่ใช่ พางงอีก อย่าว่าแต่คุณงง ผมก็ยังงง งั้นอย่า <laughs> อย่ายุพูดเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ เอ่อ ขอทางหน่อยครับ เฮ้ย สังคมไทยอ่ะ ควรให้ทางบ้างเลยเว้ย hate you so much <laughs> เก็บปังอย่างนั้นใครจะไปต่อได้แวะ ให้พี่คุณเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว จบอือโมเมนตัมยังมา โอ้โมเมนต์ไม่มา โมเมนต์ไม่มา พาไม่ดี ไม่ดี โอ้ my goodness สิ โอ้ my goodness เฮ้ย เอาจริงแล้วนะเว้ย ฮึบ อือหือแบบนี้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป แต่พอไม่ง่ายมันก็ง่าย ฮึบ เจาะ โมเมนตัมมาอยู่ โมเมนตัมมาอยู่ ติดเจ็ดติดเจ็ดติดเจ็ด ฮึบ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่ครับ อย่าอยู่กับที่ เย็ด โอ้ยต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ค่อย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 ๆผมเอาโมเมนตัมมาแล้ว ผมเอา center momentum แล้ว เอา left momentum แล้วกัน นั่นไง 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 กลับแล้วกลับแล้ว ผมไม่เอา left momentum แล้ว เอา center momentum เหมือนเดิมแล้วกัน น่าจะโอเค โดดไม่ทัน โอ้ my goodness ค่อยๆครับ ค่อยๆ ใจเย็นๆครับ ยังไป เรายังยึดมั่นในหลัก center momentum อยู่นะครับ ไปจ้าโอ้เวละ เฮ้ยแป๊บนึง center momentum ทำไมมันหายแล้วอย่างนี้ อย่าเพิ่ง อึ๊บจ้าโอ้โห โอ้ my goodness เย้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สีทองนั่นอะไร สีทองนี่อะไรครับ ฮึจุบโอ้โมเมนตัม โมเมนตัมจำ เอ่อ ขอโทษครับ <laughs> มันลดเร็วขนาดนี้ ดูก่อนนะครับว่ามันจะหายไป อ๋อ ผมต้องก้าวเท้าออกจากนี้ก่อนใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะได้ดูเชิง เฮ้ยจุ๊บโอ้โห เมื่อกี้แรงกระแทกเมื่อกี้ครับ มันทำให้ผมพลาดครับ แต่ไม่เป็นไรครับยังด้วยความหน้าตาดีของที่ผมมีอยู่นะครับ ผมสามารถทำให้มันไปต่อได้นะครับ ยัง ไม่ทิ้งความสามารถนี้อึจุ๊บเส้นทางของการไปต่อ แล้วก็โดดอย่างหน้าตาดีเข้าสู่เส้นชัย เวลานี่มันอะไรวะเนี่ย เล่นสเปนภูเขาเชียว เฮ้ยโจ อือเห็นสีทองอยู่ไกลๆ แล้วก็มีร่องอยู่ไกลๆด้วย เฮ้ยจุ๊บอ๋อมาอยู่มาอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยจุ๊บ สีทอง ไป เวแล้ว โดดลงเลย เมื่อกี้ผมค้างตรงนั้นนานไปหน่อยครับ เอ่อ โดดซ้าย โดดขวา โดดหน้า โดดหลัง โดดพร้อมๆกัน เย่เย่โอเย่เย่ฮึจุ โอ้ยตกล่องพอดีเลย my goodness เฮ้ยอันนั้นออกเอ้ยนั่นออก เวลาผมยืนตรงไหนมันมักจะตกตรงนั้นเนาะงั้นผมไม่ควรอยู่นิ่งๆนะครับคนโดดซ้ายโดดขวานะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแกหายเร็วไปละแกหายเร็วไปละฉันยังไม่ทันได้ยืน ฮึจื้อ นั่นแหละ นั่นแหละลงล่องอีกแล้ว ชีวิต เลเวลเจ็ดเองนะเนี่ยมันมีกี่เลเวลวะเนี่ยสิบเลเวลเปล่า แกมียี่สิบเลเวลนี่ฉันเพลียเลยนะ โอเคครับเราต้องมีโมเมนตัมในการโดดนิดนึงนะเพราะเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นหลุมยักษ์นะครับ หลุมยักษ์พารักเธอนะครับโอ้โหไม่ใช่ ฮึบ อ่าตรงนี้พอได้ พอได้จุ๊บอึ๊บเย้ เลเวลแปดครับ ต้นไม้ใหญ่กลับมาอีกแล้วไปต่อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา left momentum เฮ้ยบางที left อ่ะเอางี้เราลอง zigzag momentum บ้างครับ zigzag gaming อึ๊บจุ๊บอือหืออือหืออือหือหายบังหน้า แกหายงี้ไม่ตบหน้าฉันเลย เดี๋ยวมันบอกว่าตบจริงครับโอ้เลเวลเก้าเลยเว้ย let's go โดดอืออันนี้เป็นต้นไม้สลับพันธุ์ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหายตรงหน้าโอ้โหหายเร็วยิ่งกว่าติดเจ็ตเข้าเส้นชัย ปุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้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 เฮ้ยจุ๊บมีสปิริตครับมีสปิริตครับสปิริตหมดแล้วขึ้นไงดีขึ้นไงดีขึ้นไงดีตื้อตื้อขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ลาก่อน กดได้อะปุ่มอะ <laughs> ไอเทมนี้อะไรครับโอ้โหโคตรยาว เดี๋ยวค่อยแล้วกันครับ <laughs> ไปจ้า โอ้โห แกว่ากับดักเลยโอเคฉันรีบแล้วเมื่อกี้ อ่อนให้นิดหน่อยนะ อ๋อเข้าใจแล้วผมอยู่ตรงเขตไหนผมอยู่ตรงทิศไหนมันก็จะหายไปตรงนั้นนี่เองงานงอกแล้ว อีกแล้วอุ้ยยังได้อยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาวิ่งวนกลับครับวิ่งกลับครับวิ่งกลับเร็ววิ่งกลับ <laughs> ไม่ได้เฮ้ยจุ๊บงอได้อยู่ได้อยู่วิ่งกลับวิ่งกลับอินดี้อินดี้อินดี้คนอื่นเขาวิ่งไปแล้ววิ่งกลับ แล้วเราก็ตาย เอ่อ hello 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 ไม่ได้ละไม่ได้แล้วครับ มันอย่างนี้มัน มันทำไมมันชอบหายตรงหน้า มันทำร้ายฉันอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ ช้าๆหน่อยดิ ใบไม้แกนี่หายอย่างไวมาก ติดเจ็ตเข้าสู่เส้นชัยเหลือเกิน เอางี้ผมจะวิ่งอย่างนี้เออวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้ เอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยอือจ้า ใบไม้ส่วนใหญ่ใบไม้ตรงที่มันเป็นทางสูงครับถ้ามันหายไปอ่ะ มันทำให้ผมไปต่อไม่ได้นะครับเลเวลสิบแล้ว เลเวลสิบแล้วเลเวลสิบแล้วเลเวลสิบแล้วพวกโอ้ my god โอ้ my god เนี่ย โอ้ yeah เลเวลเลเวลสิบแล้วครับผมเลเวลสิบแล้วผมมาถึงเลเวลสิบแล้วแล้วผมก็ตกแล้วผมตกแล้วขึ้นไงดีขึ้นไงดีเฮ้ย นี่ผมพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้ย ไอ้ต้นไม้งกไอ้ต้นไม้ใจร้ายไอ้ต้นไม้ไม่มี จรรยาบรรณ ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นครับด่ามันไว้เยอะครับ มันมันมันก็หายตรงไอ้ตรงที่ผมกำลังจะโดดไปยืนเลยนะ ต้นไม้เวียนเนี่ย โอ้โหผมผมเคยเป็นพวกน้องเนยรักโลกตอนนี้ผมเป็นพวกต่อต้านแล้วครับ ดูต้นไม้มันดิหายไววับไปกับตา แกทำอย่างนี้ ฉันจะทำอะไรกิน เฮ้ยฉันต้องข้ามไปสะพานนะจุดๆนั้นแกอย่าเพิ่งทำลายฉันดูดิ ผมก็เลยจะยืนตรงนั้นแล้วโดดไปมันหายไปพอดีเลย โคตรทำลาย เฮ้ยไม่แน่อาจจะเป็นเลเวลสุดท้ายเราต้องเคลื่อนไปอย่างค่อยๆนะครับคอยบานแกดิค่อยอย่างนี้ฉันตายแล้วเนี่ย ฮึบเจาะฮึเจาะฮึเจาะเจาะโอ้ my goodness แกยังไม่เลเวลสุดท้ายอีกเหรอแกเห็นทางฉันก็เพียแล้วแกชันไปไหนวะเนี่ยสวัสดีเพื่อน โดดต่อดีครับ เราไม่ควรเครียดอยู่ตรงนี้นะครับแต่แค่ตรงนี้ก็เราก็ขึ้นไม่ได้แล้วนะเว้ย โอ้ my goodness ขึ้นยากเหลือเกินโอ้ย fuck you so much hate you ลาก่อนพวก เล่นไปยี่สิบสองครั้งแล้วเนี่ยเลเวลสิบเอ็ดเลยเนี่ย ผมเฉลี่ยนี่เลเวลสองเลเวลนี่ผมปาไป ผมไปปาเฉลี่ยเลเวลละสองเลยนะครับ มันจะโหดไปไหน ฮึบ อุ้ยโจอุ้ยเวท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 โดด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 ทางไหนดิทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางไหนฮึจุบโอ้โจค่อยๆไปค่อยๆแทรกแทรกตามซอกหินไปแล้วเราก็ตายตามซอกหินนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้แกหายเร็วไปถึงไหนทุกคนอย่าเผาป่าด้วยแค่นี้ผมก็ไม่มีจะยืนแล้วเนี่ย เฮ้ยแกเผาป่าอย่างนี้ผมจะยืนที่ไหนวะเนี่ย ดูดิ นี่ขนาดแกไม่เผาป่ากันตรงนี้นะเว้ยผมยังไม่มีที่ยืนกับเขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไม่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  กำลังจะถึงไอ้เขตสีทองแล้วนะ แกทำอย่างนี้กับฉันยังไงเนี่ย เฮ้ยเลเวลสิบเอ็ดเหรอมันก็แค่นี้แหละ ฮึบ เอ้ยยะโอ้ยยะโอ้ยเย จุบค่อยๆค่อยๆโอ้บายกูเด็ดโมเมนตัมโมเมนตัมโมเมนตัมโมเมนต์อะไรก็ด้อม นั่นแหละ เดี๋ยวนะอุ้ยได้ได้อยู่ว่ะ โอ้ <laughs> โหหัวใจจะวงจะวายกันแล้วไป let's go เลเวลสิบสองครับเฮ้ยดูไม่เท่าไหร่นะเนี่ยสู้เลเวลเมื่อกี้ไม่ได้หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่าทำไมแกหายเร็วกว่าเลเวลเมื่อกี้อีกวะหรือว่าพอๆกัน อันนี้ต้นไม้หลักพันอีกแล้วนะครับดีนะแกไม่มีสิบพันเนี่ยแกสิบพันนี่ผมโดดชันๆขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ฮึบ เบรแล้วโดดไม่ถึง โอ้โหพลาดไม่ได้เลยพลาดแล้วตกตายทันทีครับ มีสติก่อนสตาร์ทนะครับอือหือสตาร์ทผมก็ไร้สติแล้วเนี่ย ผมทำสกอร์เอาโล่นะครับสามสี่นะครับครบร้อยเมื่อไหร่ค่อยจบครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว แกจะลดเร็วไปไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้บ้าบ้า ดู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 มันทำทำไมมันทำกับฉันได้ โอ้โหมันหายตรงกลางเนี่ย อ่ะอ่ะเอาเข้าไปครับเอาเข้าไปครับมันหายทุกตรงนะครับ เอ้ยจุ๊บ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยยังได้อยู่โมเมนต์ยังมาโมเมนต์ยังมา เฮ้ยเจ้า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 เฮ้ยเย็ดเค ขอโทษ พูดไม่สุภาพ มันเป็นคำอุทธรณ์เอ้ยอุทาน โอ้โหสีเขียวมาเลยครับโอ้โหสีเขียวอุ้ยโมเมนตัมเกมมิ่งโมเมนตัมเกมมิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดดขึ้น ฮึบจ้า เออโมเมนตัมตาย <coughs> I I love you I hate you มากกว่า <coughs> แบบเนี้ย ฮึจึ๊บจึ๊บโอ้โหเร็วเกินไปก็ไม่ดี ดูมันหายดิดูมันหายดิ เมื่อกี้ผมพลาดทำเตียอะไร แล้วมันมียี่สิบเลเวลเลยไหมเนี่ยครับ เราต้องเคลื่อนที่อย่างคนฉลาดนะครับฉลาดตายนะครับ <laughs> My goodness ฮึบ อึบอึบ ฮึบจ้ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแกอย่าหายแกอย่าหายฉันกำลังจะไปถึงแล้วฉันกำลังจะไปถึงแล้ว หมดเลย เวลาไอ้ตรงที่ผมกำลังจะโดดมันชอบหายใช่ไหมครับแต่เวลาที่มันไม่หายครับผมก็จะไม่โดดไปครับ ใช่ปะล่ะโดดเลยตลอดเลยนี่ โอ้ my goodness ทำงี้นี่เหมือนการตบหน้ามันเบาๆนะครับ <laughs> โอ้เลเวลสิบสี่โอ้โหรู้สึกร่ำรวยมากเลยเลเวลสิบสี่เนี่ยมีเพชรมาแจกเนี่ย งานงอกแล้วโดนพิษตกโดนพิษตกโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god เนี่ยโอ้มีมีเกาะมีเกาะเล็กน้อย โอ้ โห my โยโล โอเคอย่างนี้ค่อยไหวหน่อย เอ้ยไออันที่สามผมกดโดดไม่ทันจริงๆนะ เอ้ย เอ้ยเริ่มเข้าจังหวะแล้วเข้าจังหวะแล้วเข้าจังหวะแล้ว เฮ้ยโจเย้ final level แล้วครับ คงไม่ยากหรอก final level อ่ะง่ายๆง่ายๆนะง่ายเตี่ยอะไรวะเนี่ยหายไวชะมัดเลย โอ้โหนี่วัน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 สิ้นใบไม้เนี่ย ใบไม้หมดโลกโอ้ my god ใบไม้หมดโลกครับตอนนี้ มันกำลังหายไปเรื่อยๆครับ สงสัยเขาเอาใบไม้ไปจำนำกันหมดแล้วใบไม้หมดโลก โอ้ final level บางทีแกก็ยากไปนะ ฮึบ เดี๋ยวนะ ตรงปลายแกเหลือแค่นั้นแกเอาไว้ให้ใครยืน อือหือ เดี๋ยวครับ ไอ้ตรงปลายเนี่ย ไอ้ตรงปลายเนี่ย ดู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  มันเอาแค่นี้มาให้ยืน เหมือนมันกำจัดเส้นทางไว้เลยครับ ตรงปลายครับว่าคุณต้องโดดเส้นเดียวเท่านั้นเนี่ยแป๊บนึง เมื่อกี้ผมเด้งออก First level มันก็ final final นี่ข้อสอบ final แบบวันนี้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยผมคิดไอเดีย work ออกละ moment center เราต้องไป moment ตรงกลางครับ moment ตรงกลางเป็นอะไรที่ work ที่สุดครับ เวแล้ว moment ตรงกลางพังละเฮ้ย moment ตรงกลางเยี่ยมยอดเสมอครับเนี่ยเยี่ยมยอดมากเลยเนี่ยมันหายไปตอนที่ผมกำลังจะโดดเนี่ยโคตรเยี่ยมครับ moment center เฮ้ยจงเชื่อมั่นใน moment center ไว้ครับว่าเราควรหลบผ่านนะครับดูดิ <laughs> ไอเวเดยนี่มันใบไม้มันหายเองหรือระบบทำวะเนี่ยมั่นใจเลยว่าระบบทำใบไม้บ้าอะไรหายเร็วขนาดเนี้ยเอ้ยอาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีก็ได้เฮ้ยกำลังจะถึงแล้วเฮ้ยจ้าเฮ้ยเจโอ้ผมทำได้ We are the champion เย้โอเคครับสำหรับวันนี้นะใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยครับเป็นไงฮะไอ้กากไอ้เกะเกะเกะกะกากเอาแกชมว่าฉันขับถ่ายเก่งใช่ไอ้กากไอ้ขับถ่ายเก่งไม่ได้ดิไอ้สมองทึบรู้สึกว่าถึงฉันจะสมองทึบฉันก็ใหญ่กว่าแกนะสมองชิดมุมเลยเออโอเคครับสำหรับนี้ใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยถ้าดีอย่าลืมกดแชร์วันนี้สวัสดีครับ Goodbye my gay.